เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรอง เอาข้างล่างออกไป กรองขันแน่นแล้วแล้ว นี่วัดแล้วเติมมันเครื่องแล้วครับหกลิตร เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเดินดูน็อตข้างล่างแน่นแล้ว รถนี้วิ่งได้แปดหมื่นโลอ่ะโอ้โหโหดมากเลย สิบกว่าปีแล้ว ยังไม่เปลี่ยนสายพาน timing เลยคันนี้ เออ แปด แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลอ่ะโอ้ โฟวินใช้งานน้อยมากคันนี้ ตัดเครื่อง ดูกรองด้วยรั่วแม่ดูด้วย เครื่อง ดูกรองมันอ่ะรั่วไหมวางเหยียบสาย แน่นแล้วนี่แน่นแล้วดูกรองมันหน่อยส่องดิ น็อตแน่นแล้วครับไม่มีรั่ว เอาออกไป เอานี่ไฟฉายมาเนี่ย เอาออก เอาไม้ฝั่งนู้นออกเลย โอ้มันเครื่อง ต้องวอร์มเครื่องยนต์อย่างน้อยสิบนาทีครับกันพลาด พานดีอยู่ โอ้สายพานไปใกล้แล้วสายพานหน้าเครื่องแสนโลไป อ๋อไม่มีรั่วครับโอเค ตรงไร power ไซส์ไม่เคยเปลี่ยนน้ำกลั่นแน่นหมดแล้วหมดแล้ว รองโซล่าไม่รู้แล้วแต่เจ้าของรถ นี่ล็อกแล้วรออากาศตามตัวแล้ว โอ้ สามสามสองแปดสุรินทร์ รถวิ่งแปดหมื่นโลเองใช้สิบกว่าปีแล้วคันนี้แต่ป้ายแดง ของใช้น้อยมาก